สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
หอจิตวิญญาณอธิบายต่อสาธารณะว่าเหตุใดจึงสร้างแท่นบูชาวิญญาณนี้ มันคือการเพิ่มจำนวนของสัตว์วิญญาณภายในแท่นบูชาวิญญาณนี้ เพื่อที่วิญญาจารย์จะได้รับจิตวิญญาณที่ดีขึ้น การสร้างจิตวิญญาณอายุ 10,000 ปีที่มนุษย์สร้างขึ้นนั้น ขึ้นอยู่กับรากฐานของแท่นบูชาวิญญาณ ขั้นตอนที่ 2 ของแท่นบูชาวิญญาณได้เสร็จสิ้นแล้ว และผลการพัฒนาของมิติก็ชัดเจนมาก ยิ่งคนใช้เวลาอยู่ในสถานที่นานเท่าไหร่ จิตวิญญาณของบุคคลนั้นก็ยิ่งพัฒนามากขึ้นเท่านั้น ที่สำคัญ มันไม่มีขีดจำกัด กล่าวอีกนัยหนึ่ง หากวิญญาจารย์สามารถใช้เวลานานโดยพลการในแท่นบูชาวิญญาณนั้น วิญญาจารย์ก็สามารถยกระดับจิตวิญญาณของเขาหรือเธอ ไปสู่ระดับหมื่นปีได้ แน่นอนว่ากระบวนการนี้ต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน มันมอบความหวังให้กับวิญญาจารย์หลายคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ซบเซาอยู่ที่คอขวดของการฝึกฝน หากจิตวิญญาณของวิญญาจารย์สามารถพัฒนาได้นั่นก็หมายความว่า ความสามารถของวิญญาจารย์สามารถยกระดับได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้วิญญาจารย์มีโอกาสที่จะฝ่าฟันคอขวดได้ แท่นบูชาวิญญาณนี้เป็นจุดสนใจของโลกในทันที ในเวลาเดียวกันหอจิตวิญญาณได้ให้คำอธิบายชุดหนึ่งเกี่ยวกับทรัพยากรจำนวนมหาศาลที่จำเป็นสำหรับการบำรุงรักษาแท่นบูชาวิญญาณนี้ ซึ่งรวมถึงการจัดหาสมบัติสวรรค์และโลก และพลังงานที่จำเป็น เป็นผลให้จำนวนของวิญญาจารย์ที่สามารถยอมรับได้จะถูกจำกัด หอจิตวิญญาณใช้เทศกาลนี้เป็นสถานที่ในการจัดตั้งแท่นบูชาวิญญาณเป็นครั้งแรก เพื่อประโยชน์ของวิญญาจารย์ หอจิตวิญญาณได้ใช้ทรัพยากรจำนวนมากในกระบวนการนี้ จัดทำขึ้นด้วยความหวังว่าวิญญาจารย์จะไม่ถามถึงความพยายามของหอจิตวิญญาณในอนาคต และไม่คิดว่าหอจิตวิญญาณจะสมรู้ร่วมคิดกับองค์กรของวิญญาจารย์ชั่วร้าย มีบางคนที่มีเจตนาร้ายได้ออกมาทำลายชื่อเสียงของหอจิตวิญญาณ เมื่อใดที่แท่นบูชาวิญญาณนี้เปิดให้บริการแก่ประชาชนทั่วไป และค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจะเป็นเท่าไหร่หอจิตวิญญาณยังไม่ได้ตัดสินใจ และประกาศอย่างเป็นทางการในขณะนี้ องค์กรจะมุ่งเน้นไปที่เทศกาลนี้ก่อน บทความและรายงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดได้รับการจัดเตรียมอย่างดีและเผยแพร่พร้อมกัน เป็นผลให้ชื่อเสียงของหอจิตวิญญาณเติบโตขึ้น มีคำถามน้อยลงเกี่ยวกับการกระทำที่ไม่เหมาะสมของพวกเขา แท่นบูชาวิญญาณนี้ได้กลายเป็นศูนย์กลางของแรงดึงดูดที่เหล่าวิญญาจารย์ทุกคนโหยหา โดยเฉพาะวิญญาจารย์ที่ไม่สามารถเข้าร่วมเทศกาลนี้ พวกเขาผิดหวังอย่างมาก แต่ทว่าหอจิตวิญญาณกล่าวว่าจะมีการเปิดจำนวนจำกัดสำหรับแท่นบูชาวิญญาณสัตว์วิญญาณอายุ 10,000 ปี ที่เปิดเผยต่อสาธารณะ ในภายหลังณตอนนี้แท่นบูชาวิญญาณนี้จะยังคงดำเนินการและพัฒนาต่อไปดังนั้น จึงต้องใช้ทรัพยากรมากขึ้น ในขณะเดียวกันจักรวรรดิชิงหลัวและจักรวรรดิเทียนโตได้กำหนดบทลงโทษต่อหอจิตวิญญาณสำหรับการจัดหาทรัพยากรและการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของแท่นบูชาวิญญาณนี้ การโฆษณาชวนเชื่อของหอจิตวิญญาณมุ่งเป้าไปที่สำนักถัง สำนักถังเป็นองค์กรที่ทรยศ ความขัดแย้งระหว่างสำนักถังและหอจิตวิญญาณก่อนหน้านี้ได้รับความสนใจอย่างมาก ตอนนี้หอจิตวิญญาณมีอาวุธทำลายล้างสูงอย่างแท่นบูชาวิญญาณนี้แล้ว ก็จะฉวยโอกาสเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อ เพื่อปราบปรามสำนักถังไปอีกขั้น พวกเขาต้องการปิดอำนาจของสำนักถังที่จะพูด เทศกาลนี้ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก บรรดาผู้ที่หยั่งรู้สามารถบอกได้ว่าเทศกาลนี้สามารถเรียกได้ว่าเป็นเทศกาลที่มีแรงจูงใจซ่อนเร้น แต่ทว่าคนส่วนใหญ่เห็นประโยชน์ของแท่นบูชาวิญญาณนี้ และรางวัลมากมายที่หอจิตวิญญาณมอบให้ ในปัจจุบันไม่มีใครสงสัยฐานะของหอจิตวิญญาณในโลกของวิญญาจารย์อีกต่อไป โดยธรรมชาติแล้ว สมาชิกรัฐสภาที่สนับสนุนหอจิตวิญญาณเริ่มปราบปรามฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองอย่างไร้เหตุผล จนทำให้เสียงของฝ่ายนกพิราบอ่อนแอลง เทศกาลนี้เป็นเทศกาลที่ยังคงดำเนินต่อไปภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ การแข่งขันแบบคัดออกกำลังจะเริ่มขึ้นในครั้งต่อไป หลังจากการแข่งขันเบื้องต้น มีผู้เข้าร่วมไม่ถึงครึ่งที่ได้รับมากกว่า 60 คะแนนส่วนใหญ่ถูกคัดออกในระหว่างการทดสอบ ท้ายที่สุดแล้วการทดสอบคือการตรวจสอบคุณภาพโดยรวมของคนเหล่านั้นสำหรับผู้ที่ขึ้นอยู่กับความสามารถเพียงอย่างเดียว พวกเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะแข่งขันในเทศกาลนี้ ในท้ายที่สุดผู้คนกว่า 1,600 คนได้เข้าสู่รอบคัดออกของการแข่งขัน มีการแข่งขันแบบคัดออก 4 รอบ ซึ่งประมาณ 100 คนจะได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมการแข่งขันรอบต่อไป ถังเหรินเดินสบายๆไปตามถนนในเมืองหมิงตู เมืองหมิงตูกำลังเฟื่องฟูในฐานะที่เป็นเมืองสำคัญของทวีปในปัจจุบัน ถนนหนทางของเมืองนี้พลุกพล่านไปด้วยการจราจรที่ติดขัด และผู้คนจำนวนมากที่วิ่งพลุกพล่าน ตึกราบฟ้าตั้งตระหง่านอยู่สองข้างทาง โปสเตอร์ขนาดใหญ่ของเทศกาลนี้ถูกแขวนไว้ทั่วเมือง เจ้าหญิงมังกรเงินกูเย่นา เป็นใบหน้าที่คุ้นเคยซึ่งกำลังเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่สาธารณชน เมื่อไม่นานมานี้ไม่มีใครรู้เกี่ยวกับถังโอเหรนและกูเย่นาในปัจจุบัน พวกเขาคือร่างสองร่างที่ยืนอยู่บนเวทีกลางของโลก ถังเหรนเป็นที่รู้จักในหมู่ผู้คนเนื่องจากการต่อสู้ในศึกห้าเทพในอาณาจักรชิงหลัว ในขณะที่กูเย่นามีชื่อเสียงจากเทศกาลนี้ ทั้งสองคนมีชื่อเสียงโดยไม่ได้เลือก แต่ภายใต้สถานการณ์ที่ไม่ได้วางแผนไว้ เมื่อพวกเขาเข้าเรียนที่โรงเรียนซือไดเคอร์ เมื่อกว่าทศวรรษที่แล้วพวกเขาไม่เคยจินตนาการถึงสถานการณ์ในปัจจุบันนี้เลย ถังเหรนเดินไปยังสถานที่ซึ่งอยู่ไม่ไกลเกินไปซึ่งมีจอขนาดใหญ่ดึงดูดความสนใจของเขา มีคนจำนวนมากที่ยืนล้อมรอบหน้าจอขนาดใหญ่ ซึ่งกำลังฉายฉากการทดสอบอยู่ วิญญาจารย์ได้แสดงความสามารถของพวกเขา มีบางฉากจากแท่นบูชาวิญญาณสัตว์วิญญาณหมื่นปี เป็นไปตามที่ถังเหรินคาดการไว้ หอจิตวิญญาณสามารถสังเกตสถานการณ์ภายในแท่นบูชานี้ได้ แต่ทว่าภาพของฉากนั้นไม่ได้จดจ่อและแตกต่างถังเหรินนึกถึงเวลาที่เขาเข้าไปในเขตต้องห้าม ซึ่งหอจิตวิญญาณตรวจไม่พบมิฉะนั้น พนักงานที่ดูแลจะตอบสนองแตกต่างกัน เมื่อเขาออกมาจากสถานที่แห่งนั้น เครื่องมือสื่อสารวิญญาณของถังเหรินดังขึ้น เขาจึงหยิบมันขึ้นมาและพูดว่า ใคร ท่านผู้อาวุโส ยูหลงเย่ ข้าเป็นหัวหน้าเลขาธิการสมาคมหุ่นจักรกล ข้าขอทราบได้ไหมว่าอีกนานแค่ไหนก่อนที่ท่านจะมาถึงสนามทดสอบ ได้ยินเสียงสุภาพที่ไปอีกด้านหนึ่งของสาย อีก10 นาทีข้าจะไปถึงที่นั่น ถังเหรินมองดูเวลาที่แสดงบนเครื่องมือสื่อสารวิญญาณของเขา การแข่งขันแบบแพ้คัดออกเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการในวันนี้ แต่ทว่าการแข่งขันของถังเหรินไม่ได้กำหนดไว้สำหรับวันนี้ แต่เป็นวันพรุ่งนี้ เนื่องจากมีผู้เข้าร่วมจำนวนมากส่งผลให้ผู้จัดงานต้องจัดตารางการประชุมหลายครั้ง สมาคมหุ่นจักรกลได้ส่งคำเชิญไปยังถังเหรินเพื่อที่เขาจะได้แสดงทักษะของเขาในวันนี้ ในเวลาเดียวกันพวกเขาต้องการยืนยันชื่อของหุ่นจักรกลระดับสูงที่สร้างขึ้นโดยถังเหริน เอาละเราจะรอการมาถึงของท่านในสนามประลอง ถังเหรินเร่งฝีเท้าของเขาเมื่อเขาวางเครื่องมือสื่อสาร เขาไม่ได้ใช้รถเพราะเขาต้องการสังเกตสถานการณ์ในเมืองหมิงตูอย่างใกล้ชิด เขาคาดว่าจะมีการโจมตีโฆษณาชวนเชื่อจากหอจิตวิญญาณ มันจะไม่ส่งผลกระทบต่อแผนโดยรวมของพวกเขาในครั้งนี้ ในความเป็นจริงแผนของสำนักถังดำเนินไปพร้อมกันกับแผนของโรงเรียนซือไหลเคอร์ สมาคมหุ่นจักรกลสมควรได้รับชื่อเสียงว่าเป็นหนึ่งในสมาคมที่ใหญ่ที่สุดในสหพันธ์ สมาคมช่างตีเหล็กไม่สามารถติดตามความคืบหน้าได้อีกต่อไป มันเป็นสมาคมที่โดดเด่นที่สุด แต่สมาคมหุ่นจักรกลเป็นกำลังหลักในสหพันธ์ สนามทดสอบตั้งอยู่ไม่ไกลจากฝั่งตะวันตกของย่านใจกลางเมือง มันอยู่ในอาคารที่คล้ายกับสนามกีฬา อาคารใหญ่โตมากเห็นได้ชัดว่าสมาคมหุ่นจักรกลร่ำรวยมาก สามารถเป็นเจ้าของที่ดินผืนใหญ่เช่นนี้ได้ในเมืองหมินโต ถังเหรินมาถึงทางเข้า ซึ่งมีพนักงานรอเขาอยู่ เขาถูกนำทางไปยังสนามทดสอบ สนามทดสอบเป็นโครงสร้างโลหะ ถังเหรินรู้สึกได้ทันทีว่ามีสนามพลังทันทีที่เขาเข้าไปในสถานที่แห่งนี้ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งกล่าวว่า ที่เป็นเช่นนี้เพราะสนามทดสอบตั้งอยู่ย่านใจกลางเมือง สนามทดสอบมีความสามารถในการป้องกันระดับแนวหน้าในสหพันธ์เพื่อรับประกันความปลอดภัยของเมืองหมิงโตและของเมืองตัวเอง อาวุธระดับสูงจำนวนมากในสหพันธ์ได้รับการทดสอบในโรงงานของเรา เวทีการทดสอบแบ่งออกเป็น3ภูมิภาค การทดสอบอาวุธของหุ่นจักรกล การทดสอบที่ครอบคลุมของหุ่นจักรกล และการทดสอบอาวุธระดับสูง เรากำลังนำท่านไปสู่เขตทดสอบที่ครอบคลุมของหุ่นจักรกลในขณะนี้ คนที่นำทางเป็นบุคลากรหญิงอายุ 20 กว่าปี เธอสวมเครื่องแบบสีขาวซึ่งเน้นรูปร่างของเธอ เธอยิ้มหวานทุกครั้งที่เธอพูด เธอมีผมสั้นสีน้ำตาลแดง ซึ่งดูเรียบร้อยและทำให้เธอดูมีเสน่ห์ ดวงตาของเธอกลมโตด้วยสีน้ำเงินที่เผยให้เห็นสายเลือดของเมืองหมิงตูในท้องถิ่นของเธอ สหพันธ์ปัจจุบันก่อตั้งขึ้นหลังจากการปะทะกันระหว่างการเคลื่อนที่ของแผนเปลือกโลกของทั้งสองทวีป การปะทะกันเกิดขึ้นระหว่างทวีปโต้หลัวกับทวีปตะวันจันทรา เทคโนโลยีวิญญาณที่ก้าวหน้าที่สุดส่วนใหญ่ในปัจจุบัน มีต้นกำเนิดมาจากทวีปตะวันจันทราในตอนนั้น เป็นเพราะเทคโนโลยีวิญญาณขั้นสูงที่นำโดยทวีปตะวันจันทราซึ่งส่งผลให้เกิดการขยายตัวในทวีปโต้หลัว เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อหมื่นปีที่แล้ว ดวงตาและสีผมของบุคลากรหญิง เผยให้เห็นว่าเธอเป็นเผ่าพันธุ์ที่มาจากทวีปตะวันจันทรา ขณะที่เธอแนะนำสถานที่ เธอดูจะแอบดูถังเหรินเป็นครั้งคราววันนี้ถังเหรินแต่งตัวสบายๆ เขาสวมกางเกงขายาวสีดำกับเสื้อสีดำ กระดุม2 เมตรถูกปลดออกเผยให้เห็นเกล็ดมังกรเงินที่ห้อยอยู่รอบคอของเขา บนข้อมือของเขายังมีสร้อยข้อมือ7สี เขาไม่ได้รักษาลักษณะใบหน้าดั้งเดิมของเขาไว้ เขาสวมภาพลักษณ์ของหยูหลงเย่ซึ่งได้รับการปลอมตัวจนดูดีขึ้นมาก เห็นได้ชัดว่าเจ้าหน้าที่หญิงระดับสูงที่ปฏิบัติหน้าที่ในสมาคมหุ่นจักรกลนั้น ไม่เพียงแต่ดูแลถังเหรินเท่านั้น แต่ที่สำคัญกว่านั้นเธอยังตระหนักว่าบุคคลนี้คือผู้ทรงอำนาจที่มีทักษะในการบังคับหุ่นจักรกล จากการปรากฏตัวของหยูหลงเย่เป็นเพียงชายอายุ 27 หรือ 28 ปี ซึ่งอยู่ในช่วงปีที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา อนาคตที่สดใสของเขานั้นไร้ขีดจำกัด โดยธรรมชาติแล้ว เธอไม่รังเกียจที่จะมีความสัมพันธ์กับผู้ที่มีพลังอำนาจที่โดดเด่นเช่นนี้ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่น่าจดจำแม้ว่ามันจะไม่มีอนาคตสำหรับเธอก็ตามนอกจากนี้ หากมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างพวกเขา เธอจะได้รับประโยชน์จากความสัมพันธ์นี้ บุคคลใดก็ตามจากสถาบันระดับสูงที่ทำงานหนักพอๆกับเธอ จะมีทักษะในการคว้าโอกาส ในความเป็นจริง เธอทำตัวเหมาะสมและแสดงภาพลักษณ์ที่ดีต่อหน้าถังเหรินมาโดยตลอด ขณะที่เขาฟังการแสดงของเธอถังเหรินก็สังเกตสภาพแวดล้อมของเขาด้วย เธอพูดถูก การป้องกันที่นี่ค่อนข้างแน่นหนา โลหะผสมที่ใช้ในอาคารนั้นหลอมขึ้นจากการรวมกันของโลหะหลายชนิด ที่หล่อแบบพิเศษในฐานะช่างตีเหล็กถังเหรินคุ้นเคยกับโลหะเห็นได้ชัดว่า สมาคมนี้ช่างมั่งคั่ง ยินดีต้อนรับมีคนนับสิบจากสมาคมหุ่นจักรกลที่ต้อนรับเขาทันทีที่เขาเดินเข้าไป ในเวทีที่กว้างขวาง ผู้นำเป็นชายรูปร่างผอมสูงอายุมากกว่า 40 ปี เขาแต่งเครื่องแบบด้วย เครื่องแบบของเขาประดับด้วยลวดลายสีเงิน ซึ่งทำให้เขาดูแตกต่างจากพนักงานคนอื่นๆ มันเป็นอาคารรูปไข่สูง 200 เมตร ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า 1,000 เมตร พื้นที่ทั้งหมดกว้างขวางมาก พื้นที่ปิดล้อมขนาดมหึมาเช่นนี้ ยากที่จะเกิดขึ้นได้เห็นได้ชัดว่าถังเหรินรู้สึกถึงความผันผวนของพลังงานในสถานที่นั้น ผู้อาวุโสอยู่หลงเย่ข้าเป็นหัวหน้าเลขาธิการสมาคมหุ่นจักรกลข้ามีชื่อว่ารีชื่อปิงข้าติดต่อกับท่านก่อนหน้านี้ข้าดีใจที่ได้เป็นสักขีพยานในการทดสอบในครั้งนี้ ถังโอหลินจับมือรีชื่อปิง เขาพูดอย่างเฉยเมยว่าเราจะเริ่มโดยเร็วที่สุดรีชื่อปิงเห็นว่าถังโอหลินไม่สนใจที่จะพูดคุย เขาจึงพูดอย่างยิ้มแย้มว่าตกลงข้าจะส่งคนไปเตรียมให้ท่านทันที ท่านจะใช้หุ่นจักรกลของท่านเอง หรือหุ่นจักรกลของเรา ถังโอหลินตอบอย่างไม่เป็นทางการว่า จะดีกว่าหากสมาคมของท่านจัดหาหุ่นจักรกลให้เรา ดังนั้นจะไม่มีข้อสงสัยใดๆเกี่ยวกับหุ่นจักรกลของข้า หลังจากที่ข้าทดสอบเสร็จแล้วหลี่ซือปิงพยักหน้าพูดขึ้นว่าถ้ามันช่วยท่านประหยัดเวลาได้ก็ดีเหมือนกันมิฉะนั้น เราจะต้องเปรียบเทียบข้อมูลของหุ่นจักรกลของท่านหลังจากการทดสอบ เราได้ป้อนข้อมูลของหุ่นจักรกลของเราแล้ว ท่านผู้อาวุโส อยู่หลงเย่ข้ายินดีต้อนรับในนามของสมาคมหุ่นจักรกล ท่านรองผู้นำสหพันธ์เป็นผู้รับผิดชอบเรื่องนี้ และเขาน่าจะมาที่นี่ด้วย แต่เขามีเรื่องด่วนที่ต้องจัดการ เขาเป็นคนที่ธุระเยอะมาก ท่านผู้นำสหพันธ์ของเราก็ยังติดอยู่กับการประชุมปกติในรัฐสภา และเขาไม่สามารถเคลียร์ตารางงานได้ พวกเขาต้องการพบคนหนุ่มสาวที่มีพรสวรรค์เช่นท่านเป็นอย่างมาก ท่านผู้นำสหพันธ์เตือนข้าเป็นพิเศษ ให้เชิญท่านเข้าร่วมสมาคมหุ่นจักรกลของเรา วิญญาจารย์หุ่นจักรกลที่ทรงพลังเช่นท่านคือสิ่งที่สมาคมหุ่นจักรกลต้องการอย่างแท้จริง ข้าขอทราบความคิดของท่านเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ไหม ถังหลินชำเลืองมองเขาพูดขึ้นว่า เชิญข้าเข้าสมาคม มีอะไรให้ข้าบ้าง คำถามโดยตรงของเขาทำให้หัวหน้าเลขาธิการหลี่ชื่อปิงไม่ทันตั้งตัว เขาอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงจากนั้นเขาก็คร่ำครวญอยู่ในใจพูดขึ้นว่า เด็กเหล่านี้จากตระกูลที่ยิ่งใหญ่ไม่รู้เรื่องความสุภาพ แต่ทว่าเขายังคงยิ้มอยู่บนพื้นผิวในขณะที่เขาพยักหน้าพูดขึ้นว่า แน่นอนว่ามันจะช่วยท่านได้ด้วยฐานการฝึกฝนของท่าน หากท่านสามารถผ่านการทดสอบในวันนี้ได้สำเร็จ เราจะมอบใบรับรองระดับวิญญาจารย์หุ่นจักรกลให้กับท่านทันที ข้าเชื่อว่าท่านยังกรอกเอกสารเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่เสร็จใช่ไหม ด้วยใบรับรองที่มอบให้โดยสมาคมหุ่นจักรกลมันจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับท่านในอนาคต ไม่ว่าแผนในอนาคตของท่านจะเป็นอย่างไร ใบรับรองของเราได้รับการยอมรับไปทั่วทั้งทวีป ถ้าท่านเต็มใจ สมาคมหุ่นจักรกลของเราจะมอบหมายภารกิจบางอย่างในเวลาเดียวกัน เป็นงานที่ต้องจ่ายเงินสูงมาก สมาคมหุ่นจักรกลของเราจะจัดกิจกรรมบางอย่างในช่วงเวลาที่แน่นอน เพื่ออำนวยความสะดวกในการสื่อสารระหว่างวิญญาจารย์หุ่นจักรกล วิญญาจารย์หุ่นจักรกลระดับต่างๆ จะมีรูปแบบการสื่อสารที่แตกต่างกันข้าแน่ใจว่าสิ่งนี้จะช่วยท่านได้เช่นกัน นอกจากนี้ ในฐานะวิญญาจารย์หุ่นจักรกลระดับสูง ท่านจะได้รับการสนับสนุนจากสมาคมด้วยอังหลินถามว่าแล้วข้าจะได้ตำแหน่งใดในฐานะวิญญาจารย์หุ่นจักรกลหลี่ซือปิงพูดขึ้นว่า หากท่านสามารถจัดการทักษะสามเหลี่ยมสายฟ้ากูเย่นาได้สำเร็จ เราสามารถประเมินท่านเป็นวิญญาจารย์หุ่นจักรกลระดับ 8 ได้ทันที พูดตามเหตุผลแล้วทักษะนี้สามารถทำให้ท่านก้าวไปสู่ระดับวิญญาจารย์หุ่นจักรกลอันดับ 9 ได้ แต่ทว่าตามกฎของสมาคม มีข้อกำหนดเบื้องต้นหลายประการสำหรับบุคคล ที่จะได้รับการประเมินให้เป็นวิญญาจารย์หุ่นจักรกลระดับ 9 ตัวอย่างเช่น วิญญาจารย์หุ่นจักรกลระดับ 9 จะต้องเข้าร่วมการแข่งขันยอดนิยมหลายรายการ และทำคะแนนได้ในระดับหนึ่ง วิญญาจารย์หุ่นจักรกลระดับ 9 ต้องมีความร่วมมือจำนวนหนึ่งภายในสมาคมและอื่นๆ หลังจากที่ท่านเป็นวิญญาจารย์หุ่นจักรกลระดับ 8 แล้ว เราจะคอยติดตามรายละเอียดเหล่านี้อย่างใกล้ชิดตราบใดที่ท่านทำ3ภารกิจให้สมาคมสำเร็จ เราสามารถทำการยกเว้นและเลื่อนตำแหน่งท่านให้เป็นวิญญาจารย์หุ่นจักรกลระดับ 9 ได้ รีซือปิงพูดอย่างสุภาพแต่ทว่าน้ำเสียงของเขาบอกเป็นนัยอย่างชัดเจนว่า เขาหวังว่าถังเหรียญจะร่วมมือกับสมาคมหุ่นจักรกลในระดับที่ลึกกว่านั้น วิญญาจารย์ที่มีพื้นฐานการฝึกฝนในระดับราชทินนามพรหมยุทธ์ที่เข้ามาในสมาคมหุ่นจักรกล สมาคมสามารถยอมรับด้วยอาวุธที่เปิดกว้าง แม้ว่าแนวคิดของหุ่นจักรกลจะทำให้คนธรรมดาสามารถกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญได้ แต่ทุกคนก็รู้ว่าวิญญาจารย์หุ่นจักรกลที่ทรงพลังอย่างแท้จริง ก็คือวิญญาจารย์ที่ทรงพลังเช่นกัน นี่เป็นเพราะมีเพียงวิญญาจารย์ที่ทรงพลังเท่านั้นที่สามารถเสริมความแข็งแกร่งให้กับความอดทนของเขาในฐานะวิญญาจารย์หุ่นจักรกลได้สิ่งนี้จะช่วยให้วิญญาจารย์หุ่นจักรกลสามารถใช้งานหุ่นจักรกลที่ทรงพลังยิ่งขึ้น และปลดปล่อยทักษะการต่อสู้ที่ทรงพลังยิ่งขึ้น เมื่อนั้นการผสมผสานของทักษะวิญญาณและหุ่นจักรกลจึงจะสมบูรณ์แบบ งั้นเรามาเริ่มการประเมินกันเลย ถังหลินทำหน้าเฉยเมยแต่เขาคิดในใจปัจจุบัน ตัวตนของเขาคือหยูหลงเย่เริ่มที่จะเปิดเผยความแข็งแกร่งของเขา ถ้าเขาทำให้ตัวตนนี้มีภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น มันจะทำให้ตัวตนดูน่าเชื่อถือมากขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย การมีระดับของสมาคมหุ่นจักรกลไม่ใช่เรื่องเลวร้ายสำหรับการเป็นวิญญาจารย์หุ่นจักรกลระดับ 9 เขาไม่สนใจ เขายังไม่มีความตั้งใจที่จะทำภารกิจใดๆให้สำเร็จสำหรับสมาคม
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ